ชื่อดวงดารา ชื่อเล่นชื่อดาวค่ะ
ดาว ที่เขาบอกว่าเธอมีนมข้างเดียวอะเรื่องจริงป่ะเนี่ย
หนูทำให้พี่เสียเวลามากหรือเปล่าคะ
คิดว่าเป็นดาราจะมาสายได้เหรอ หัดมีความรับผิดชอบซะมั่ง
แกล้งมันดิไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันจะจริงจังทำเหี้ยเลยเนี่ย
พวกกูสนุกกับมึงไหมเนี่ย มึงก็เห็นอยู่
ก็อย่างว่านะครับ ผมคาดหวังกับทีสิจบของพวกคุณมาก
มึงยังไม่รู้ใช่ไหมว่าพวกเราจะทำหนังทหารคอยปั๊บมาแล้วอ่ะ
ถ้ามึงเชื่อว่ามึงทำถูก มึงก็เดินหน้าใส่เกียร์หมาไปเลยเว้ย
เดี๋ยวคุณช่วยดูแลแก้วเบญจรงค์ใบนี้ด้วยนะ
รับรองเลยนะคะว่าเปิ้ลจะดูแลแก้วเบญจรงค์ใบนี้อย่างดีที่สุดและระมัดระวังให้ดีที่สุดเลยค่ะ
เฮ้ยวันนี้เราไม่ดูแม่งคนอย่างนี้ว่ะ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหน ที่ผมถือมากที่สุดคือเรื่องอารมณ์
เรื่องหนังนะครับ รักริมรั้ว
พี่ว่ารวมๆโอเคนะ
เราไม่น่าจะทำกันไหว
ไม่ว่าจะขายผ่านหรือไม่ผ่านอ่ะ กูขอขายก่อนได้ไหมวะ
หนังรักโรแมนติกของน้องเล่ามาเลย
เราเป็นพยาบาล ต้องดูแลคนป่วยตามหน้าที่อยู่แล้ว
ทนไม่ไหวแล้วเว้ย เลิก